หนุ่มก่อนใช่ไหม
เออ
อ๋อโอเคได้
โอเคค่ะอ่ะพี่หนุ่มค่ะวันเกิดน้องวีจิค่ะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ไป
เมื่อวานไม่มีอะไรมากมายเลยครับผมไปทำงานมาแล้วก็ กลับบ้านก็ซื้อเค้กปอนด์หนึ่งฮะแล้วก็ซื้อกระปุกออมสินรูปหมู
อืม
เป็นของวันเกิดจริงๆครับ
อย่างปีนี้เองวีจิความน่ารักเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ก็2 ขวบเต็มแล้วครับแต่ก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่ามันมีเรื่องโควิดเข้ามาอีก
อืม
นะครับตอนแรกอะว่าจะพาไปทานข้าวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องอยู่บ้านเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เพียงแค่ว่าจัดทานข้าวกันในบ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีอะไรมากมาย
เออ น้องเขารับรู้ไหมคะพี่หนุ่มว่าแบบว่าเออเป็นวันเกิดนะคุณพ่อตั้งใจเอาเค้กมาให้อะไรอย่างงี้
รับรู้ครับอยู่ในคลิป Instagram อยู่แล้วนะ
เออ มีขอบคุณหรือยังไงคะ
ครับ
moment วันนั้นคือ
ก็เมื่อวานก็น่ารักครับแล้วก็ต้องฝากกราบขอบพระคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่แบบว่า อวยพรวันเกิดวีจิมานะครับขอบพระคุณมากๆครับผม
ค่ะได้ใช้เวลาร่วมกันในวันพิเศษกับลูกเป็นยังไงบ้างคะพี่หนุ่ม
จริงๆก็ใช้มาสักระยะนะเพราะว่าโควิดเราไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเราก็อยู่แต่ที่บ้านกันนะครับก็เห็นพัฒนาการของเขาในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอลูกเริ่มโตก็เริ่มน่ารักมากขึ้นครับ
ตอนนี้เรียกว่าคุณพ่อคือหลงเลย
ก็ <laughs> หลงแต่พอดีฮะ หลงแต่พอดีครับครับผม
<laughs> เออจริงๆเราเป็นคุณพ่อสาย spoil ไหมคะพี่หนุ่มหรือว่าต้องมีดุมีอะไรยังไงบ้าง
อ๋อไม่หรอกฮะผมคิดว่าให้เขาเจริญเติบโตแบบปกติดีกว่าครับครับ
เออพี่หนุ่มเออ
เรียกว่าตอนนี้แบ่งเวลาเลี้ยงน้องได้แบบโอเคลงตัวหรือยังคะพี่หนุ่ม
คือแบ่งเวลาเลี้ยงน้องเนี่ยคือเรามีพี่เลี้ยงคอยดูแลน้องอยู่แล้วดูแลคุณแม่อยู่แล้วพี่เองก็ทำงานวันไหนมีงานก็ไปทำวันไหนที่ไม่มีงานก็เล่นกับลูกอยู่บ้าน
อืม
แล้วก็ไม่พยายามไปในพื้นที่ที่มันสุ่มเสี่ยง ก็รักษาตัวเองให้มันดีๆระมัดระวังตัวเองให้ดีๆเพราะว่าที่บ้านลูกเราก็เล็กคุณแม่ก็อายุเยอะ
พี่หนุ่มกังวลใจไหมคะเพราะว่าอย่างตอนนี้คือสถานการณ์อย่างในวงการบันเทิงค่อนข้างแบบเข้ามาใกล้เราเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สแตม น้องปีโป้นะครับหรือว่าเพชรจ้าก็สนิทกันและอีกหลายๆท่านก็ขอให้หายไวๆที่ป่วยอยู่นะครับส่วนอีกน้องๆน้องๆหรือเพื่อนๆอีกหลายๆคนอย่างเช่นโจ้หรือใครที่ต้องกักตัวก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอชื่นชมที่ทุกคนออกมารับผิดชอบต่อสังคมครับผมครับ
พี่หนุ่มค่ะขออนุญาตถามถึงพี่ติ๊กนิดหนึ่งนะคะได้มีให้ของขวัญอะไรน้องไหมคะ
ครับ ยังไม่ทราบเลยครับ
อืมค่ะแต่เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้ก็คือได้เจอน้องบ่อยมากขึ้นแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่มีของขวัญอะไร
ตอบไปแล้ว
เออไม่ยังไม่ได้ให้อะไรเนาะค่ะแต่เห็นบอกว่าเหมือนแบบพี่ติ๊กบอกว่าอยากเอาน้องไปนอนด้วยสักคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องดูแลความเหมาะสมก่อน
อืมอืม โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่หนุ่ม insert แป๊บนึงค่ะ
ขา พี่หนุ่มอินเสิร์ตนิดนึงพี่
1 นาทีค่ะ
คือ
ได้